สวัสดีค่ะ ป้าแว่นชาแนลค่ะ วันนี้ป้าแว่น ได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นยูทูบเบอร์ในขั้นตอนแรก เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าแว่นก็เลยจะมาเล่าอารมณ์ความรู้สึก เมื่อเห็นสิ่งนี้ เด้งขึ้นมานะคะ บอกความรู้สึกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมาก แล้วรู้สึกได้เลยว่าเพื่อนๆรุ่นพี่ที่เขา เจอนะคะเหตุการณ์แบบนี้เขาก็น่าจะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะคะ สิ่งที่ป้าแว่นได้รับนะคะจากการก้าวมาทำ ตลอดระยะเวลาที่ก้าวเข้ามาทำ YouTube นะคะ เมื่อก่อนได้แค่คิดว่าเอ๊ะเราจะ มีโอกาสได้เป็นยูทูบเบอร์ไหม เพราะดูเหมือนว่าขั้นตอนต่างๆก็ยากซะเหลือเกินสำหรับเรานะคะ แต่พอ ก้าวมาถึงตรงจุดนี้ถึงแม้จะเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ แต่สิ่งที่ได้รับรู้ในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกได้เลยค่ะว่า ที่มาได้นี้ มันขึ้นอยู่กับความพยายามอุตสาหะนะคะและก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะเลยอยากมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะจากตัวเองที่ได้รับจากการก้าวมา บนเส้นทางของกาของคำว่ายูทูบเบอร์นะคะจริงๆก็ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเราเองจะก้าวไปสู่การเป็นยูทูบเบอร์ ที่ดีได้ขนาดไหน ตอนนี้นะคะสิ่งที่มีอยู่กับตัวเอง แล้วก็เฝ้าบอกตัวตัวเอง อยู่เสมอว่า เราต้องมีความขยัน อุตสาหะ แล้วก็ใฝ่รู้ ใฝ่เรียนเพื่อที่จะก้าวไปอยู่บนเส้นทางตรงนี้ได้อย่างมั่นคงนะคะ แต่ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยหากเราไม่ได้ผ่านประสบการณ์ทั้งด้านดีและด้านลบนะคะ สิ่งต่างๆล้วนเป็นครูให้เราได้เรียนรู้นะคะถ้าเป็นหลักวิชาการเรายังจะพอหาได้นะคะในสื่อต่างๆที่มีอยู่ใน YouTube แต่ในเรื่องเรื่องการ เข้า ปรับสังคมนะคะการเรียนรู้กับเพื่อนฝูงนะคะหรือการกระทำใดๆก็ตามบนเส้นทางของ YouTube เราต้องไปเรียนรู้ให้ได้นะคะว่าเส้นทางแบบไหน ที่จะ ทำให้เราก้าวมาสู่ยูทูบเบอร์อย่างสง่างามนะคะ การเรียนรู้การอุตสาหะ การใฝ่รู้เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อนๆ ป้าแว่นเลยมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้รับฟัง ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามา ในเส้นทางของ การเป็น YouTube นะคะ การที่จะก้าวเข้ามาเป็น YouTube ไม่ได้มั่นใจนะคะว่าข้างหน้าเราจะไปได้สวยงามขนาดไหน แต่มั่นใจในตัวเองว่า จากนี้ไปเราต้องยิ่งขยันและต้องยิ่งเรียนรู้ให้มากขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น จากการก้าวจากจุดแรกของการของคำว่า ยูทูบเบอร์ ก็จะทำให้ดีที่สุดในความรู้สึกตัวเอง หันกลับไปมองสิ่งบน สิ่งต่างๆในจุดเริ่มต้น มองเห็นวิธีการที่ตัวเองใฝ่รู้ใฝ่เรียน มองเห็นสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆได้มอบให้กำลังแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้าแว่นได้รับ ป้าแว่นรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณจริงๆนะคะ รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความรักความเมตตาและความเข้าใจนะคะในการทำ YouTube หลายท่านที่หลายๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจป้าแว่น ป้าแว่นขอกราบขอบคุณนะคะจากใจจริงนะคะ แล้วก็รู้สึก มอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไว้ อย่างรู้สึกว่าเราจะเก็บสิ่งเหล่านี้ ไว้อยู่ในความทรงจำ นะคะ จะไม่มีป้าแว่นในวันนี้เลยหากไม่ได้รับความรัก หรือความเมตตาจากเพื่อนๆนะคะ ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต ล้วนทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำตลอดมานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนา สิ่งใดที่เคยผ่านขั้นตอนการเรียนรู้ อ่า ป้าแว่นเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่รู้เลยได้รับคำแนะนำนะคะได้มีโอกาสได้รับคำแนะนำ จากรุ่นพี่หลายๆท่านคำว่ารุ่นพี่หลายๆท่านนี่บางท่านก็อายุน้อยกว่าป้าแว่นนะคะ ป้าแว่นรู้สึกขอบพระคุณมากๆในความรักความเมตตาของท่านเหล่านั้นนะคะจากนี้ต่อไปก็สัญญากับ เพื่อนๆและกับตัวเองว่าจะก้าวเดินบนเส้นทางนี้ให้ได้ให้ยาวนานที่สุด ตามความสามารถของตัวเองที่จะสามารถทำได้นะคะ สุดท้ายป้าแว่นไม่ทราบว่าจะพูดอะไรได้ดีไปมากกว่านี้นอกจากคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านให้มา ล้วนแต่มีคุณค่าและความหมายกับป้าแว่นมากนะคะป้าแว่นกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ แล้วต่อนนี้จากนี้ อนาคตข้างหน้าป้าแว่นก็จะ <coughs> ทำให้ดีที่สุดนะคะป้าแว่นก็จะทำให้ดีที่สุดตามความสามารถของตัวเอง จะพัฒนาก้าวเดินไปอย่างมีคุณภาพ สิ่งต่างๆที่จะสรรสร้างออกมาก็จะพยายามคิด พยายามทำให้สุดความสามารถนะคะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าแว่น ได้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เพื่อนๆให้มานั้นเสียเปล่านะคะ สุดท้ายจากนี้ต่อไปก็คงต้องใช้คำว่าสู้โว้ยนะคะ จริงๆบนบนคำนี้นะคะ มีหลากหลายนะคะ ต้องสู้โว้ยจริงๆนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ก้าวเข้ามาสู่การเป็น YouTube นะคะ การเรียนรู้ การใฝ่รู้ และการพัฒนา เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำ YouTube ค่ะ สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าแว่นชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในรูปแบบต่างๆที่ป้าแว่นจะสร้างสรรค์ขึ้นมา ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย